เอาแหละหลังจากที่เราทำคลิปไปนะ พอดีว่าบังเอิญไปเจอมาว่ามันเล่นสูตรได้ด้วยก็คือใช้จะเรียกว่าใช้สูตรโกงเดียววะเรียกว่าโปรดีกว่าเอออ่ะตอนนี้อยู่กับพี่มอนแล้วก็พี่โจนะครับผม
โปรโปร โอ้สวัสดีครับวัยรุ่น
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะจ๊ะกดอะไรวะกด อาร์ หนึ่ง แล้วกดขึ้น เออนี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มันโปรแบบ
ภาษา ภาษาภาษาอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยมันโปรอะไรเนี่ยโปร
ว่าภาภาษาอะไรครับเนี่ย เออรู้แล้วว่าโปรรู้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สองหมื่นห้านี่ก็อะไรเงินแน่เลยลองดิ
กดแล้ว
อ้าวทำไมขึ้นอ่ะไหนอ่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีเงินอ่ะหืมฮะ
กูกูถามอยู่ไงว่า
ลองอย่างอื่นดิอย่างอื่นอย่างอื่นอย่างอื่น
อะไรวะนั่นฮะฮะ
เฮ้ย
มึงนี่นี่มึงทำอะไรนั่งเหรอหรือมึง
นั่งเออนั่ง
เชียร์แล้วเนี่ย
บักบักเห็นข้างล่างไหม
เอออะไรสีขาวอ๋อเสียแล้ว
เอออะไรวะเนี่ยไหนลองอื่นดิ
อันนี้ mission อ่ะโอเค
เอาอันไหนก่อน
ไอ้ข้างบนสุดอะไร
นี่ก่อนแล้วกัน
จักรดอไอ้จักรดอเฮียอะไรไอ้ข้างบนเมื่อกี้ไม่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 
gameplay จักกระดอ เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 แค่ก่อนก่อนไม่ไม่กูกว้างอย่างเงี้ย ก็ใช่ไง
โจกโจกกระดอเอ้ยไม่ใช่
อ๋อจักรดอเจียอะไรวะเนี่ย เออไม่ต่างกับกูเลย
<laughs> ไม่ไม่ไม่เราจะไม่พูดละกันละเราจะไม่ยุ่งกับมันเอาอันอื่นดีกว่า
อ่าโอเค เออ
อันอื่นดิอาร์มดิ
ลอง
นี่อะไรอ่ะ อุ้ยอ๋ออาวุธเฮ้ยนี่ไง
อ๋อเฮ้ย
เอาไหนดีเอาไหนดี
อ๋อนี่ไง shotgun shotgun เนี่ยเนี่ยหัว shotgun แล้วก็แม็กซิ
นี่ไง ได้แล้ว
เอสโอ้เอสปาดาตุดา
นี่ไงเราได้ปืนมาแล้ว นี่ปืน
อ๋อไหนมึงลองยิงดิ
It's a shotgun
มึงจับยังไงวะปืนไม่ไม่ไม่มึงดูดูก่อนดูมันมันจับปืนยังไง
ต้องเล็งต้องเล็ง
มึงจับมือยังไงวะมันไม่มีความแบบเป็นสมดุลเลยว่ะมันมึงอ๋อมึงจับด้วยจักรแลนี่หว่าดูดิเฮ้ยมันใช้มันใช้เนี่ย
มึงเอาอะไรมากมันมัน
ขว ไม่ไม่กูอธิบายก่อนมึงฟังก่อนมันใช้เนี่ยขนจักรแลที่ยาวอ่ะแล้วก็พันกับไอ้ด้ามปืนแล้วก็จับไว้อ่าก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือใช้เหนี่ยวไกเฮ้ยมันวิชาขั้นสูงนะเนี่ย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
ขนจักรแลหนีบอ่ะ
ใช่ใช่ไงพันพันพันมันเอามาพันมันซับสามสามสี่รอบอ่ะเออพันท้ายอ่ะ
กูเปลี่ยนเลยกูเปลี่ยนเลยเหี้ย กูเปลี่ยนเลยอะไรอันนี้อะไร
เอ้ยเอเคเอเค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 
เอเคเหรอเออว่ะ
เอกับเคมันเออมันชัดเจนอยู่แล้ว
เอาไม่ต่างกันเลย
เออ
แต่มองไม่เห็นว่าแบบมองไม่เห็นว่า
ตอนยิงใช่ไหม
เออ หัวมันบังอ่ะหัวซีเจมันบัง
เออหัวบัง
เอ้ยมีอันอื่นไหม
ไม่มีแบบโหมด
อันนี้รถปะเนี่ย
วอสอะไรอ่ะไบเออนั่นแหละมันบอกว่าไบ
เอ้ยนี่ไงเสกรถได้ด้วยเอ๊ะ
โนเวเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเกือบแล้วเชี่ย
ตกใจเหี้ยกูนึกว่าตำรวจ
เกือบมึงมึงเข้าใกล้มึงจูบกูเหอะเหี้ย
อะไรของมึงเนี่ย ไหนไหนเราเสกรถอะไรได้บ้างไหนไหนไหนดูดิไหนดูดิเราเสกอะไรได้บ้างเนี่ย
เออ เยอะเออเยอะอยู่นะรุ่น A B อะไร A E M S อ๋อ ขนาดรถเหรอหรือไง
ความแรงป่ะนี่มีนิวด้วย
ความแรงเหรอ นี่มึงนิวอ่ะ
รถดูไงก็เก่าวะ
มาเอาแบบเอาแบบสปอร์ตหน่อยดิ
หาก่อนสิ
เฮ้ยเฮ้ยครับ
นี่ Audi อาร์แปด
โอ้ยอาร์แปดฮะ
ฮะ
ปีไหนวะ เชี่ยอะไรของมึงเนี่ย นี่มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่
อาร์แปด
อาร์ แปดนะมันเป็นออดี้ อาร์ แปด
อาแปด อัพไป
เชี่ยโคตรเก่าเลย
<laughs> โอ้ มึงหลอกกู
โอ
หลอก้ดาว ออดี้อาเปะ
ไอ้มีไอ้ฟอร์รารี่ฟอร์รารี่ฟอร์รารี่น่ะฟอร์รารี่นี่ครับบนบนสุดเออนั่นแหละเออต้องงี้ดิเออ
ไหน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  ทำไมโมเดลมัน
เออ
มันมันไม่ใช่
โอ้ยแรงอยู่
แรงแรงจัดเลย
โอ้แรงอยู่เบรกหน่อย้กูเอ้ยเหี้ยเออ
โอ ยเบรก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  เบรกเอียด เอ้า ลงมาทำไมครับ
อ๋อ อุ้ยอุ้ยมันมันกำลังจะไปตีกอล์ฟมันกำลังจะตีกอล์ฟ
เอาเอา อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ยทำลายรถเราเหรอ
เฮ้ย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 ทำเหี้ยละ
เรามีปืนนะเว้ย
กอล์ฟสอง ยิง
นี่ไงนี่ไง
เออ
เอาเฮลิคอปเตอร์มาดิ สักอันหนึ่ง ฮันเตอร์นี่ไง
โอ้ย
ขึ้นเลยว่าแต่มันขับยังไงครับมันไม่เหมือนในคอมครับ
เชียร์แหละ
ขึ้นขึ้นยังไง โอเคกด S กด X กด X
เออมึงขับเลยมึงขับเลย
โอ้ย ยากด้วย
ยิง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 อะไร
กด Q
ยิงที่อ๋อ แล้วมิสไซล์ล่ะมิสไซล์
ก็แอล หนึ่งอะแอล หนึ่ง ไม่รู้กด O กด
โอ้ยนี่ไง
O
อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยเอ้ยกดผิดเอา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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮียกูไม่ได้กดนะกูไม่ได้กดนะกูไม่เกี่ยวนะ กูไม่เกี่ยวนะนี่ไงเฮ้ย
เฮ้ย เอา
อ๋ออ๋อตาย
เอานึกว่าตาย
มันดีเลยมันดีเลยมันดีเลยเฮียกูโดนไม่ตาย เฮ้ย
นึกว่าไม่ตาย ขับดิขับดีกว่าขับขับอันอื่นอันนี้อะไร
เฮ้ย เอาเอาเอายี่ห้ออื่นดิ
เอสเปเชียลคืออะไรวะ
เอสเปรสโซ่อ๋อกาแฟไง
ไม่ไม่ไม่อันนั้นเอสเปรสโซ่
อ๋อเหรอ
อันนี้เอสเปรสเซล
เอ
คนคนละอย่างกันเลย
อ
ไหนดูดิมันคืออะไรวะ ฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้รถน่ารักอ๋อรถรถรถของเล่น้
โอ
เอิ่ม
เหี้ยอะไรเนี่ย
เออ
มึงสละยานอ่ะ
แค่กดสามเหลี่ยมเองนะ
สองเหลี่ยมเท่ากับสละยานอ่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ กูยังงงอยู่เลยเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ผมยังงงอยู่เลย
เออเออแต่ก็ใครที่ขับใครจะลองขับคันนั้นก็ระวังหน่อยนะใครกดสามเหลี่ยมคือเท่ากับสละยานนะกูบอกเลยระวังไว้ด้วย
กูงงเลย
เออแล้วมึงไม่ปิดประตูอ่ะ
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยฮะ อุ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยเทอร์โบโอ้
มึงทำไง
กดกด Q กด Q กด Q กดดิลองกดลองกด
โอ้โห ไม่ไม่เมื่อกี้มันไม่ใช่เทอร์โบมันคือเจ็ตย่อมย่อมนี่แหละ
เอาเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
มันแรงกว่าเทอร์โบอีกอ่ะ
กดดิกดดิ กดดิกดดิกดดิ โอ้ย
นี่ดูดิโอ้ มันคือ เจ็ตไอพ่นน่ะ
เออมัน
เอาโอ้ความแรงขนาดนี้มันเจ็ตเนี่ย
ออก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 
พลิกพลิกคว่ำ
เออมีรถคันอื่นให้เล่นเว้ยสนุกอ่ะเหมือน พี ซี เลยเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยสกายไลท์
อุ้ยสกายไลน์เอ้ย
เอ้ยเสียงอะไรมันปรับมันปรับรถได้นะมันปรับรถได้นะก็ต้องกดอีกทีหนึ่งแล้วมาตัว
อุ้ย
Optical สปริปทาวเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยแล้วก็เนี่ยเทอร์โบเออ
อ๋อก็คือแต่งแต่งใช่ไหม เออแล้วลองแต่งสัก
แล้วนี่อะไร
อันนี้น่าจะเครื่องแน่เลย
อ๋อมีมิเตอร์ด้วยโอ้โห
เออ
ดิจิตอล เอาอนาล็อกแล้วกัน
อนาล็อกอ๋อ โอโตแม
ไม่รู้ อ่ะ
อ่า
มัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ่ามั่วมั่วก็ได้มั่วก่อน
เออมั่วหมด <laughs> อ่ะเลี้ยวเลี้ยว
ลองไปดิ
ในรถแรง
โอ้มันแรงเหมือนเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องอ่ะ ดูแต่โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะ เอาเอาบักบักบัก
ฮะ บักบักบักเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ไปทางนู้นไปทางนู้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวไปอยู่โอเค โอ้
โอ้
โอ้ยเหี้ยโอ้ โอ้ยแรง
โห
โอ้แรง
รถไม่เป็นไรเลยใช่ไหม
โอ้
เอ้ย
ไม่ไม่
นี่มัน นี่มันโปรรถแบบ
อ๋อ
ในในคอมอ่ะ
มันไม่ใช่โปรมันคือมันคือเพิ่มเพิ่มเกาะมันเกาะ
โอ้สุดยอดไปเลยอมตะปะอมตะ
เกาะสี่เกาะสี่เกาะสี่ใช่
โอ้โห
ฮะ ฮะ
เชียอะไรเนี่ย
เมื่อกี้มัน The เมื่อกี้มัน The The Flash ชัดๆเลยเมื่อกี้ใช่ไหม
เออ
มันมันเหมือนแบบรถมันไปวูบอะหน้าหน้ามันแบบวาร์ปแบบอวกาศอะมันจ้ำอะ
โอ๊ย
โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
มึงไม่เลี้ยวเลย
โอ้โหจังหวะนั้นมึงจะให้กูเลี้ยวเหรอ
โอ
ดูดิดูดิ้ โอ้
หนักเฮ้ยกดกดเร็วกดเร็วเอา
เออเออกดกดออกดิ
เร็วเร็วรีเร็วเร็วดิ
ออกดิออกดิกดดิกดดิออกดิกดไม่ได้ไม่ไปมันไปแล้วโอ้โหกดเลย
กดคิว จบแล้ว สกายไลน์กลูอะไรเนี่ยโอ้ชื่อมันภาษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไอ้ monster ไอ้ไอ้มอน monster คืออะไรมันคือรถบิ๊กฟูดใช่ไหม
อ่ะลองดูใช่ใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งลงน้ำอย่าใจเย็น
เออบอกแล้วลองดิ
ใจเย็น
เส้นไหนวะที่มันแบบตรงๆยาวๆวะ
ขวาขวา ขวาแหละขวาแหละไปไหนขวาแหละถูกแล้ว
ขวาขวาขวาโอเคโอเคโอเค
เหมือนรถมันอืดกว่า
เฮ้ย เออวะเฮ้ยจังหวะนี้แหละ
กดดิกดดิ
พุ่งเลย อู้อ้าวไม่ได้ไง
เด้งเด้ง
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเด้งวะ
อะไรครับเนี่ย
กูเฮ้ยอะไรวะ
ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเด้งวะอีกทีดิ
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยทำไมคือคือตึกคือตึกคือตึกเอ้ยล่วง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 
โลนโลน เอ้ยอย่างน้อยรถก็ไม่ระเบิดเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปทางนู้นข้างหน้าข้างหน้าซ้ายซ้ายซ้าย
เส้นนี้เนี่ยเออนี่ นี่เส้นนี้ตรงเลย
ไปเลยกดเลยกดเลยไปไหน
อุ้ย อุ้ยเธอรับตำรวจ
ไปไหน ไปไหนเนี่ย
โอ้กลับมาเส้นล่างเลย
เออเอากลับมาที่เดิมเลยเอา
นี่นี่นี่เส้นนี้นี่นี่ตรงเลยตรงเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปแล้วไปแล้วโอ้ย
โอ้ โอ้ยเหี้ยโอ
เออ้ต้นไม้ไปไหนเนี่ย เอ้ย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 ได้อยู่
โอ้ยสุดยอดไปเลยโอ้ยเด้งเด้งเด้ง
เออ
เด้งเด้งเด้ง
เฮ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ได้
โอ้
เออเฮ้ยมันมัน
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
มันมันฟลิปรถเองอ่ะ
เออมันพลิกเองเลยว่ะดีว่ะ
โคตรเจ๋ง
ดีดี
ไปไหน
เฟียงไปต่อได้อยู่ เฮ้ย
เฮ้ยมันไปไหนเนี่ย
เอ้ย เออ เฮ้ยดูดิ เฮ้ย
เออรู้อยู่รู้อ๋อย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออขอบคุณครับ
อีกแก
ไปโอ้
เออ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 
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรนะ
เย้ ไอ้เหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ขัดจังหวะกูแม่งเอ้ยโอ้แม่งขัดจังหวะกูจริงเลย
ลองลองลองคันอื่นดิคันอื่นดิอืมเฮ้ยหนุกว่ะเฮ้ยทำไมกูรู้สึกว่าสนุกกว่า
เฮ้ย
บนคอม ใช่ไหมเฮ้ยอะไรเนี่ย
เออเช็ดแมท
อะไรอ่ะเฮ้ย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 
ฮะฮะ เฮ้ยมันคืออะไรหันไปดิ
อะไรอะอะไรเอา
อ๋อเรือ้
เรือโอ รู้แล้วรู้แล้วโอเคโอเคโอเค
กูนึกว่าเป็นยากูนึกกูนึกว่ายานอวกาศโอ้แม่งเอ้ย
เออ เอ้ยหนุกดีว่ะแปลกแปลกแปลกเอ้ย vocal B คืออ๋อเฮ้ยมีซีวิกด้วยอ่ะ
อุ้ย
ไหน
อุ้ยทูดอทูดอ
ดูหน่อย ทูดอของแท้ไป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 
โอเคไปเลย
ลองลอง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอตรงก่อน
ลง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 
โล่งๆก่อนโล่งก่อนขอโล่งขอโล่งๆจังหวะนี้แหละ
ว้าว
โล่
โอ้โห
โอ้ย แม่งเชี่ย
เหี้ยข้ามแมปไอ้สัส
เออเออโอ้ยกูชอบตอนที่มันว้าแบบแม่งโคตรชอบเลย
โอ้ยข้ามแมป
เหี้ยเดี๋ยวก่อนตรงก่อนจังหวะนี้แหละ
ไม่ได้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 
โอ้ โหอย่าโอ้โห
หนักหนักอันนี้หนัก
แรงมาก
ออกคำมึงจะออกทางพ่อ
กูกูจะเอากูจะ
มึงจะกดหาพ่อ
เอ้ยซีวิกกูไปเอาเร็ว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 
ซีวิกกู
เดี๋ยวดิเออ
ก็ทำไมวะกำลังมันล่ะ
โอ้มันมีรถเยอะ
เอ้ยเนี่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 ยเอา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออนี่
โอ้โห
นี่ไปไหนไม่รู้อะที่รู้
ไปไหนเนี่ย
สูงมาก
โอ้โห
ยังไปต่อได้อีกโอ้โห
สุดยอดไปเลย
เฮ้ยน้ำน้ำป่ะน้ำป่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยลงน้ำไปไม่ได้ละ
โอ้โอ้อะไรวะตกน้ำเฉยเลย
โอเคเดี๋ยวมาลองดูอันนี้กันอันเนี้ยเนี่ยอะไรเนี่ย teleporto เนี่ย
เทเลพาตี้
เออ teleport เนี่ยแล้ว teleport ไปไหนได้บ้างเนี่ย
มัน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 นี่ไหมเหมือนกับเทเลทับบี้ไหม
ไม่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 เหมือน
ไม่
ไอสัตว์ <laughs> มึงนี่นะเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวโอเค โอ้มันให้เรา
ฮะ mark ได้เลยเหรอ
ลองดูลองดู
map เฮ้ย
โอ้โอ้ยโหด
easy ได้จริงเหรอ
ถือว่าดีอันนี้ดี
เฮ้ยได้จริงเฮ้ยของของดีเดี๋ยวนะเมื่อก่อนเราเคยเล่นอะไรมอไซค์ปะลองลองลองเออเออเนี่ยหุ้ยทำไมมันสวยจังวะ
เนี่ย เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห รอได้กูรออยู่เฮ้ยเด้งเด้งเอ้า
เออทำไมเด้ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไปยกล้อเฉยเลย
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ตำรวจซ้ายมือเมื่อกี้เห็นเขาไล่จับอะไรนั่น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 เขาไล่จับไปช่วยเขาหน่อยเร็ว
อะไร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  ตรวจทำไมไป อ๋อ
ช่วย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  <laughs> ตกน้ำไปแล้ว
ตำรวจใช่ ไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตากูเลย
ไปแล้ว
มึง เฮ้ยมึงไปดูไปดูหลักฐานตำรวจหน่อยดิลงไป
เลี้ยวเลี้ยวให้กูก่อน
มันไม่ได้ไม่ใช่น้ำเออมันเป็นแผนเขาหรือเปล่า
อ๋อถนน <laughs>
กูสาแก้ต่างให้มึงแล้วว่าเป็นแผนมึงมัน หนักเลยกู
โคตรโง่เลย
กูเอาสักกูอายเลยแม่ง
เด้ง
เด้งอะไรวะ
มึงเป็นมาริโอเด้งจังเลยสัตว์
เด้งอะไรวะ
เด้งน้ำ เด้งเด้งน้ำขวย
นี่กูขับรถอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย
นี่ละ
สามร้อยสามร้อยสามร้อยเอ็กซ์
นี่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 อันนี้นี่นี่นี่อันนี้นี่อันนี้ก็ลองดูลองดู
อาร์อีสามร้อย อะไร จักรยาน เหี้ยละ
กูอยากรู้
โอ้มาแน่
นี่ไงโอ้ย
อุ้ย
นินจา
โอ้โหเหี้ย อุ้ยมันมันมันอาแขนด้วยดูดิ
เออนี่นี่นี่
อุ้ยอุ้ย
กูบอกเลยของดีโอ้
อุ้ยเป็นท่า โอ้เป็นอุ้ยหมุนเป็นท่าบีบอยเลยเอ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย
เนี่ยถ้าถ้าวิ่งในนารูโตะอะเนี่ย
นี่ นารูโตะเออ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 
ถ้าเออท่าเดียวกันเลย
เออ
เอาเด้งเด้งเด้ง
เด้งเด้งอีกแม่งเอ้ย
เอ้ยแต่มันไม่ร่วงนะเออแปลกอ่ะ
เออว่ะมันติดว่ะติดว่ะเนี่ยเนี่ยอุ้ยโอ้โห
โอ้โหมีคันอื่นอีกมีคันอื่นไหนไหนลองลองลองให้หมดลองให้หมดคือคือกะว่าลองเสร็จกูกูไม่เล่นแล้วอะ
เออสามร้อยสามร้อย สามร้อยอะไร
เฮ้ย
อุ้ยชอปเปอร์
ชอปเปอร์
ชอปเปอร์
ไม่ต่างกัน
ก็เด้งเหมือนเดิมไม่ได้
ไอ้เย้ยไม่ต่างกันเลย
เด้ง ทำไมมันเด้งวะ
โอเค
โอเค
<laughs> พอพอเลิกเล่นดีกว่าโหอะไรวะเนี่ย
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นโอเคถ้าใครสนใจเกมนี้นะครับก็ลิงก์ใต้คลิป description เลยนะจ๊ะก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผมส่วนใครอยากให้เราลองเอ่อเล่น
ใช่แล้ว ครับผม
จี ที เอ แบบลง mod อะไรอีกก็ลองโอ้โห
มาไงวะ
เฮ้ย
อยู่ดีๆก็แรงเฉยเลย
อ้าวกำ
อะไรวะอ้าว
กำ
อ้าว อ้าว
โอ้จบแล้วโอเคก็นั่นแหละนะครับถ้าใครสนใจอยากให้พวกพี่เล่น mod อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะหรือว่ามี
ครับผม
ตัวเกม พี เอส สอง เกมอื่นก็คอมเมนต์ได้นะครับแบบอยากให้เราเล่นนะจ๊ะถ้าเราหามาได้ก็จะเล่นให้ดูนะครับผม
อ่า ใช่แล้ว
โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผมแล้วเจอกันวัยรุ่น
เจอกัน
นี่